ขอบคุณค่ะ วันที่ 29 พฤษภาคม 2568 <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณทักทายค่ะ สายๆค่ะ วันนี้จะมาบอกคนที่รักตนเองไม่เป็นนะคะ <laughs> คนที่รักตนเองไม่เป็นก็คือคนที่โหยหานะคะโหยหาความรัก อยากให้คนที่เรารักอะมาสนใจเราดูแล take care เรา เอาใจเราต่างๆนานา อยากอยู่กับเขาตลอดเวลาเรียกร้องความรักจากเขานะคะ นี่แหละเรารักตัวเองไม่เป็น เราไม่เคยเติมเต็มความสุขให้กับใจเราอะใจเรามันมีช่องว่างอยู่ แต่เราไม่เคยสนใจที่จะเติมเต็มให้กับตัวเรา เราไม่เคยดูแลใจเราตัวเรา เราไม่เคยสนใจเรา เราไม่เคยรักตัวเอง เราไปรักแต่แฟนเรารักแต่คนอื่นน่ะนะนั่นแหละเขาเรียกคนรักตัวเองไม่เป็น แล้วเราก็เลยต้องไปเรียกร้องความรักจากคนอื่น เพื่อเอามาเติมเต็มเรา เราถึงได้รักเขามากโหยหาเขามาก เพราะว่าจิตใจเราอ่ะ มันไปผูกพันอยู่กับเขา เราไปสนใจกับเขา ใจเราก็ไปเกาะอยู่ติดกับเขา เราก็เลยต้องกลายเป็นว่า ความสุขความทุกข์ขึ้นอยู่กับคนที่เรารัก ถ้าคนรักของเราทำตัวดี ทำดีกับเราสนใจเรารักเรา เราก็มีความสุข ถ้าคนที่เรารักวันไหนที่เขานอกใจเราเขาไม่รักเราไม่แคร์เราเนี่ย เราก็มีความทุกข์ นี่แหละ เราเอาใจเราไปผูกไว้กับเขาค่ะ <laughs> อยู่มาจนป่านนี้ฉันเพิ่งจะรู้ว่ารักตนเองเป็นยังไง สรุปแล้วที่ผ่านมา ไม่เคยรักตัวเองเลย รักแต่คนอื่นนะคะ รักแฟนรักลูกอย่างเงี้ย ตัวเองกินบ้างไม่กินบ้างช่างมัน <laughs> ขอให้คนที่บ้านคนที่เรารักอ่ะ ให้เขาได้กินเนี่ยแหละเรารักเขามากกว่าตัวเราเอง เราก็เลยต้องกลายเป็นคนโหยหาความรักค่ะ และอีกอย่างหนึ่งสาเหตุมันมาจากตอนเด็กด้วย เราอยู่ในครอบครัวที่พ่อแม่ไม่ค่อยให้ความอบอุ่นกับเรานะคะ เราก็เลยขาดแคลนตรงนี้ด้วย เราจึงเรียกร้องหาความรักจากคนอื่นอยู่ตลอดเวลา แต่อันนี้มันแก้ได้นะคะ ฉันก็เป็นมาตั้งแต่เด็ก พอเรามาศึกษาธรรมะ ศึกษาเรื่องจิตวิทยา เราได้รู้อะไรต่างๆนานา มันก็สามารถแก้ปมเราได้ค่ะ มันดีขึ้นค่ะ เราจะได้ไม่ต้องโหยหาความรักมากเกินไป การที่รักตัวเองเป็นก็คือ ใครจะว่าเราดีเราเลวเราชั่ว ใครจะรักเราไม่รักเราช่างเขา เราไม่สน เราไม่สนโลกนะคะ นั่นแหละ คนรักตนเองเป็น <laughs> แต่ไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวนะ คนรักตนเองเป็นก็คือ รู้จักรักตัวเองแล้วก็รู้จักรักคนอื่น รู้จักให้ความสุขกับคนที่เรารักด้วย แต่ไอ้คนเห็นแก่ตัวนั้นมันรักแต่ตัวเอง เขารักแต่ตัวเอง เขาไม่สนใจครอบครัว เขาไม่สนใจคนที่รักเขา เขาหาความสุขใส่ตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพื่อคนนี้ไม่ให้ความสุขกับเขา เขาก็ทิ้งเรา ก็ไปหาใหม่เรื่อยๆ เนี่ยคนเห็นแก่ตัวค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ <laughs> อายุมากแล้ว <laughs> หัวขาวแล้วค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ